วันนี้ทำอะไรต่อครับ
สปาเกตตี้ซอสหมูค่ะ
ว้าว วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีหมูสับค่ะนี่แต่ซื้อในโลตัสนะคะ
อืม
เป็นสายกินหมูเยอะ
อืม
ก็เอามาใส่สองคือเห็ด
เห็ดอะไรก็ได้
เห็ดแล้วก็ได้ค่ะที่ชอบนะคะสามคือเส้นพาสต้านะคะกระต่ายเลือกเป็นเส้นพาสต้าโฮลวีตจ้า แล้วก็นี่เลยค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ
อืม
แล้วก็ ออริกาโน่จ้า พริกไทยดำ หัวหอมใหญ่ พาสลีย์เดิมๆนะ แล้วก็เกลือ
เกลือว้าวอันดับแรกนะครับต้มเส้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลากี่นาทีเอ่ย
8 นาที
ใช่เราชอบแบบ al dente นะครับก็คือ
กรึบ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 
เกลือบๆนิดนึงนะครับก็จะประมาณ8นาทีนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเส้นสปาเกตตี้แต่ละยี่ห้อนะครับเขาจะมี
เขียนไว้แนะนำ
เขียนไว้นะครับว่าถ้าต้องการขนาดเท่านี้เนี่ย
ต้มกี่นาที
จะใช้เวลากี่นาทีนะครับนี่นะครับที่บอกคืออย่างนี้นี่บนหน้านี้เขาเขียนไว้ว่า al dente นะครับก็ประมาณที่9นาทีนะครับแต่ว่าเราต้องการที่มันกรึบมากกว่านั้นนะครับเราก็ต้องการที่8นะครับก็ถ้าเกิดว่าสุกเลยนะครับก็จะเป็นที่10แบบนิ่มเลยนะครับก็อันนี้เนี่ยแต่ละชนิดของเส้นสปาเกตตี้นะครับเขาจะมีบอกไว้ al dente เป็นภาษาอิตาลีนะครับตรงนี้ การต้มเส้นนะครับบางทีอาจจะต้องใส่ น้ำมันพืชนะครับหรือน้ำมันอะไรก็แล้วแต่นะฮะลงไปด้วยเพื่อไม่ให้เส้นมันติดนะครับแต่ว่าเราไม่ใส่นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีน้ำมันเกิดขึ้นนะครับ
พอได้เวลานะคะก็แต่ก็จะตักเส้นขึ้นมานะคะ เดี๋ยวมาสะดุ้งน้ำอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ นี่
สะดุ้งน้ำเพื่ออะไรครับ
ก็ให้เส้นมันหนึบมั้ง รู้แค่นี้เห็นเขาทำก็ทำตาม
อันนี้เราจะมาผัดซอสสปาเกตตี้นะครับ
ใช่ค่ะทำในสไตล์ของต่ายนะ ไม่ผิดไม่ถูกก็อย่าว่ากัน
อันดับแรกก็พ่นน้ำมันเหมือนเดิม olive oil นะครับ
ใช่ค่ะ olive oil ค่ะแต่จะไม่ใช้เนยแต่ใช้น้ำมันแทนนะคะ เพราะเมื่อกี้เรา ทำของทานเล่นเป็นเนยไปแล้ว พอน้ำมันเริ่มร้อนแต่ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ
ดูเหมือนยังไม่ร้อนนะ
ร้อนแล้ว ใส่ผงหอมใหญ่
อันนี้อะไรครับ
ผงหอมใหญ่ ผงหอมใหญ่ เพราะว่าแต่ไม่ได้ซื้อหอมใหญ่มา ถ้าใส่ขนาดนี้เปิดกระปุกเลยก็ได้ เสร็จนะคะ นี่ค่ะใส่หมูไปเลยค่ะทั้งยวง
นี่คือหมูบดเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เมื่อกี้ก่อนออกมาเหมือนสมองหมูมากเลย
เนี่ยค่ะใส่เคชอัพไปเลย
ว้าว
ข้นๆแต่ชอบข้นๆน่ะแต่ไม่ค่อยชอบผสมน้ำเยอะ
เริ่มสุกแล้วนะครับ
หอมไหม
กลิ่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่
เพราะหนูไม่ได้ใส่เนย เพราะปกติเขาจะใส่เนยกันหนูไม่ใส่ หนูไม่ใช้เนย
ออริกาโน่นะครับเพิ่มกลิ่นนิดนึง
เยอะเยอะเลย โอเคหอม
กลิ่นออกแล้ว
อืมอืม
ใส่น้ำกรองไปนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้มันข้นเกินไป
ใช่ค่ะนิด นิดนึงจริงๆแล้วก็ใส่ซอสลงไปเพิ่มหน่อย
ว้าว เพื่อให้มีน้ำหน่อยนะครับกินจะได้ไม่ฝืดคอ
ใช่ค่ะมันไม่ราด ที่อื่นเขาทำยังไงเราไม่รู้นะคะแต่เราทำอย่างเงี้ยแหละ มันจะได้ไม่แห้งไป
ก็น้ำเริ่มเยอะแล้วนะครับ
ใช่ค่ะปิดไฟเลย หอมไหมคะ
หอมกลิ่นออกแล้ว เย่ พร้อมเสิร์ฟ
ใช่ค่ะ
ต่อไปก็ถึงเวลาชิม
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
ซอสหมูน่ากินจังเลยค่ะ
นี่ เดี๋ยวเราคลุกก่อนเพื่อให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ
นะครับกินนำเลย
กินน้ำแล้วนะคะ
ก็อย่างที่บอกนะครับเส้นออเดนเต้มันจะแข็งๆนิดนึงนะครับจะเห็นว่ามีความแข็งนิดนึงเนาะแต่จะเด้งๆหน่อยอย่างนี้
อืม เต็มสิบแบบ ไม่มีค่ะ ข้นมาก อืม
ฟึบขอลองชิมหน่อย เข้มข้นมากๆแล้วเส้นเนี่ยเป็นแบบที่เราชอบ
ใช
นะครั่บยังไงเนี่ย ผมว่าสปาเกตตี้อ่ะสำคัญอันดับต้นๆก็คือเส้นยังไงเนี่ยลองไป
เป็นเส้น
ทำกันดูนะครับสำหรับสูตรนี้ผมถือ
ง่ายมาก
ง่ายมากๆด้วยนะครับแล้วก็
ใครแค่กินแบบไหนก็ใส่ค่ะมันไม่มีคำว่าผิดคำว่าถูกเนาะสำหรับรสนิยมการกินนะคะ
ใช่ก็สำหรับเราแค่นี้ถือว่า
ชอบแบบนี้ค่ะ
อร่อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย